ครับ ก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม กดไลก์ กดแชร์นะครับ ทางยูทูบก็ดี ทางเฟซก็ดี หรือติ๊กต็อกก็ดีนะครับ หื้อความสนับสนุนเป๋นอย่างดีครับ วันนี้เฮาลองไปแอ่วสันป่าตองนะครับ แม่วางก่อย อันนี้ก็ถามมาเนาะนะครับ ไม่ได้จะซอตางแม่วาง ตี้เฮาไปแอ่วแม่วางแล้วก็พดไปหางดงเหมือนกั๋นครับ ใก้ๆ กั๋นนะครับ ครับ ไปเลยครับ
เพราะว่าบ้านสันตะวันมีใต้ตะก๋าน มีตะวันตกหนองคอบ ปะไก่กับบ้านต้นกอก ตั้งอยู่วันออกตี้บ้านต้นแฮน ต้งเซล หนองแต้นนา ปูนคงมาลุกปะตังหันลงมาจับใส่บ้านพามบาท พดม่วงปี้น้องสาวงามบ่ได้ปาก มีวันตกกับกระดงป่าซาง เปิ้นกระดงปางงิ้วมาตกเหนือสันห้าว ซ้ำบ้านควรอยู่เหนือปะคุณวัด กับปะปุย ก็ห้องน้ำ ก็ต้นแก้ว กับปะคาม เปิ้นว่าหนองปะตอคำมันใต้สันคอกยาง สันขยอม ร้องป่าซิว บ้านศาลา มันบ่ปอไกล ต้นเผิ้งป่าตังประจ๋ำองค์ ลองสร้างบ้านให้ ให้ไปมาไหว้ไปบ้านใหม่ม่วงก่อน โพธิ์เขาดอนตาลบ้านสันป่าตองหนองวาย อีแลละบ้านแม่บ้านเนิง บ้านต้าเหนือบ้านเหล่าป่าวาง ตกตังหางลองคุมตะปุง ปากกายอนมีวันออกน้ำต้นโต้งโก้งกะบ่ไกล หัวลิ้น ดอนเป่าซ้ำอยู่เหนือบ้านกาด โต้งสะโตกมีวันตกแม่ขาน พวงสนุกบ้านเปียงร้องทาน ยายไปแม่ขานไปเป๋นอาไซเป๋นอาเซนอาพกเก่าเข้ากับบ้านนาดงอาหนองอาปึงอาก็อูเมง หนองสะเลียบ่ไกลบ้านลองก็จบ นี่ละนะ คือต้องปูนละนะ หนองตอง ต้นจบศพหานกับปะลานต้งต้อง มันมีวังออก แม่กุงบ้านกลาง สันป่าตองแล้วก็บ้านดอนตัน หนองหวายกูคำมันตกใต้ห้วยส้ม เมืองแง่แม่ครับ อำเภอหางดง อ้ายจะจวนเอาน้องไปห้วยกองลอง นี่ละนา เออ นั่นละนา